โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผม คนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเว็บ Good ID Shop กันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับน้องๆไหนนะที่อยากได้ดีนะผมงบหลักสิบนะทุกคนวันนี้พี่พาทุกคนมาดูกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะผมก็ วันนี้พี่มีคนมาแจกนะครับผมเช่นเดียวกันนะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะผมที่บอกว่าพี่ผมใส่โค้ดไม่ได้พี่ผม ไม่มีโค้ดผมใส่โค้ดไม่ได้ คือนะครับผมโค้ดหมดกับโค้ดไม่ได้ มันแตกต่างกันนะทุกคน บางทีมันบั๊กนะทุกคนต้องสมัคร ID ใหม่นะทุกคนนะฮะ ต้องสมัคร ID ใหม่นะทุกคนก็นะครับผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ได้ก็ตามพี่เลยนะทุกคนโอเค ก็ก่อนอื่นนะผมต้องสมัครกันก่อนเลยนะผมวิธีการสมัครนะผมก็จะเป็นการสมัครแบบนี้เลยนะทุกคน นี่เลยฮะต้องสมัครแบบนี้เลยนะทุกคนด้านบนนะผมจะเป็น user นะครับทุกคนนะ เป็น user นะทุกคนนะแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนนะ นี่โอเคทุกคนก็สมัครไปเลยครับผม โอเคผมก็สมัครมาที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ นี่ครับผมทางด้านบน มันจะมีว่าเติมโค้ดอยู่เห็นปะแล้วเราค่อยไปเติมโค้ดครับเรามาดูก่อน ของมากมายเลยให้เราได้เล่นกันนะทุกคน ตามนั้นนะทุกคนโอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะได้อะไรครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคน ไปดูวิธีการเติมโค้ดครับผมก็ใครอยากได้ใส่โค้ดตามพี่เลยนะครับนี่ ไป นี่ครับ PPPPE 1-137นะทุกคน โอเค กดตรวจสอบเฮ้ยทุกคนพี่ได้30ทุกคน เฮ้ย พี่ได้30ว่ะทุกคน เย้ โอเคครับผมก็สำหรับวิธีการเติมเครดิตเว็บนี้นะ ตอนนี้พี่มี30ละนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปเติมเครดิตครับผมก็เติมแบบซองอั่งเปานะทุกคนใครที่เติมซองอั่งเปาไม่เป็นก็สามารถ กดตรงนี้นะผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่แล้วก็ลิงก์มาเลยตรงนี้แค่นั้นนะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเติมก่อนละกัน โอเคครับทุกคนนะตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่ครับผม100ครับผม100ครับผมซื้ออะไรได้บ้างครับเดี๋ยวเรามาดูนะ โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะมาเอาเป็น ID หัวค้างคาวนะทุกคนก็ ไปครับทุกคนนะเดี๋ยวกดจับเลยครับทุกคนนี่ฮะ เรียบร้อยผมก็ได้ดีมาแล้วครับผมก็ ID ดีจะเชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใน ID กันดีกว่าครับทุกคนนะไปดูเลยครับ โอเคผมก็สำหรับนะผมวันนี้พี่ก็เข้ามานี่ไงทุกคนก็เข้ามาอยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่ฮะ เนี่ยเอาจริงๆชุดนี้อย่างตึงนะทุกคน นะครับผมมีหัวค้างคาวนะครับหมัด เป็นหมัดคอบร้านะทุกคนเป็นหมัดงูนะครับผมแล้วก็เสื้อมันเป็นเสื้ออะไรไม่รู้อะ จำไม่ได้นะทุกคนแล้วก็เป็นกางเกงไฮไลท์นะทุกคนหน้ากากไฟด้วยนะทุกคนอย่างตึงครับแล้วก็มีปืนอัพเลเวล7ครับผม นี่ฮะก็จะเป็นปืน M4 นะครับผม M4 นะครับ M4 เลเวล7นะทุกคน โคตรตึงอ่ะทุกคนแล้วก็มีหัวใจแสงสลายด้วยนะทุกคน โคตรตึงทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมก็นะผมแนะนำเว็บนี้เลยนะผมก็ต้องจัดแล้วนะทุกคนโอเคก็ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไปแอคก่อนนะทุกคนบอกว่า M4 ใช้ดีมากนะครับผม ยิงอัพเลเวล7ด้วย โอเคผมก็ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็ เชื่ออย่างตึงโคตรเท่อะเอาจริง เท่มากครับทุกคนฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ